สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวจากทางเพจอาเซียนสกายไลน์มาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับโดยทางเพจอาเซียนสกายไลน์เขาก็ได้โพสต์วิดีโอแล้วก็ข้อความเอาไว้ดังนี้ครับกัมพูชาปีพ.ศ. 2513 เครื่องแต่งกายประเพณีพิธีการและก็วิถีชีวิตของชาวกัมพูชาบันทึกโดยชาวต่างชาติในจังหวัดทาเคโอใกล้กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาซึ่งวิดีโอที่ทางเพจเขาได้โพสต์ไว้ก็จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการละเล่นหรือว่าพิธีกรรมอะไรบางอย่างของชาวกัมพูชาเขานะครับซึ่งก็เป็นวิดีโอตั้งแต่ปี 1970 หรือว่า 54 ปีที่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนะครับแอดก็ไม่แน่ใจว่าเป็นชนเผ่าหรือว่าชาวบ้านทั่วไปของชาวกัมพูชาเขานะครับซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากเลยนะครับวันนี้เราจึงได้หยิบยกคอมเมนต์ของชาวเน็ตมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับโดยท่านนี้เป็นชาวไทยนะครับโดยเขาก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่าพบเจอรากเหง้าตัวตนเขมรของตัวเองแล้วยินดีด้วยนะคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับบอบช้ำมาตลอดไม่เคยมีวัฒนธรรมที่สวยงามอยากมีอยากได้วัฒนธรรมโมเมขึ้นมากำแท้ๆคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับใครคือไอ้ห่วยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฉันคิดว่าทุกคนน่ะรู้ว่าพวกเขาน่ะเป็นใคร คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวไทยนะครับประเพณีสวยงามเสมอแต่ไม่ได้อนุรักษ์ไว้ คอมเมนต์ต่อมาก็ยังเป็นชาวไทยนะครับไม่น่าจะใช่เขมรทั้งประเทศนะคงไปถ่ายวัฒนธรรมเผ่าหนึ่งของเขมรมาลงคนอื่นน่ะก็เม้นเหมาเราคนไทยเช่นกันถ้าไปถ่ายเผ่าซาไกแล้วเอามาลงน่าจะบอกว่านั่นน่ะคือคนไทยทั้งหมดมันก็ไม่ใช่น่าจะเป็นการแสดงของคนหมู่บ้านชนบทของเขมรหรือเปล่า คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับชนเผ่าจากเกาะชวาคนป่าเมื่อปี 1970 เริ่มมีการละเล่นคอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวว่าปัจจุบันชาวกัมพูชาลำไทยอยู่แล้ววัฒนธรรมนี้ได้สูญหายไปตั้งแต่การยึดครองกัมพูชาของฝรั่งเศสและผู้ที่รู้เรื่องนี้ก็ถูกทำลายล้างไปในยุคเขมรแดงคอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับจริงๆมันเป็นประวัติศาสตร์ที่ดีเลยนะแต่ไม่รู้ทำไมชาวเขมรรุ่นใหม่ๆถึงไม่รู้จักรักษาคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่านึกถึงกลุ่มชาติพันธุ์ในหมู่เกาะอินโดเลยคลิปนี้เป็นการยืนยันการสำรวจ DNA ถูกต้องคอมเมนต์ต่อมาครับเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงอยากได้ชุดไทยไปใส่ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าก็ไม่เห็นจะมีชุดใส่นี่แต่มาตอนนี้นะมาบอกว่าชุดไทยนะเป็นของตัวเองเฉยคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับอีเสียมนะบ้าอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็ยังเป็นชาวกัมพูชานะครับโดยท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าคนไทยไม่มีการศึกษามากฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนี่คือวัฒนธรรมพื้นเมืองของชนกลุ่มน้อยในกัมพูชาเช่นเดียวกับในทุกทวีปที่มีคนอบอริจินหลายพันคนจากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวกัมพูชาอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ด้วยนะครับว่าพวกเขานั้นไม่ได้สนใจทำไมเราต้องไปแคร์ด้วยและก็ยังได้มีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ด้วยนะครับว่าคุณบอกว่านี่นะเป็นชนเผ่าเล็กๆในกัมพูชาดังนั้นพวกเขาจึงยังเป็นชาวกัมพูชาใช่ไหมเช่นเดียวกันกับเราที่ยกย่องชนเผ่าเล็กๆในประเทศไทยเช่นชนเผ่าคอยาวคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับนี่แหละวัฒนธรรมคนป่าจากเกาะชวาของแท้แต่ว่าอายก็เลยละทิ้งปกปิดของบรรพบุรุษแล้วก็มาเคลมของไทยคอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาปี 1970 สภาพแบบนี้ตามหลักฐานปี 2024 พวกชอบเคลมความจำไม่มีบรรพบุรุษของเราน่ะเราต้องเคารพคอมเมนต์ท่านต่อมาครับยุคสงครามเย็นเขมรยังไม่มีเสื้อผ้าใส่อีกหรอฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้ว่าคนไทยตามชนบทนะก็ไม่ค่อยต่างกันนะสมัยนั้นน่ะเสื้อผ้าก็ยังไม่ค่อยใส่เหมือนกันคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าอย่าพยายามที่จะเป็นคนไทยเลยนะคอมเมนต์ต่อมาครับนี่แหละของแท้มีรูปสลักไว้บนกำแพงด้วยคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่านี่แหละคือวัฒนธรรมดั้งเดิมของเขมรควรรักษาไว้นะเพราะว่ามันไม่เหมือนใครใครๆก็ไม่อยากก๊อปปี้ด้วยหนึ่งเดียวของโลกไม่อาจจะลอกเลียนแบบใด ควรภาคภูมิใจในสิ่งที่เป็นของเรานะอย่าไปอนุรักษ์ของประเทศไทยเขาน่ะรักษาของเขาดีอยู่แล้วประเทศไทยน่ะเขาชนชั้นสูงรู้ยังคอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับต้นกำเนิดวัฒนธรรมชนเผ่าซาไกวงเล็บหรือเปล่ายอดเยี่ยมมากๆนี่แหละของจริง original แท้ๆคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับนี่คือการเต้นรำแบบดั้งเดิมของชนกลุ่มน้อยที่อาศัยอยู่ในกัมพูชาคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับราชสำนักเขมรแต่งชุดไทยตั้งแต่ยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์แต่ว่าชาวบ้านยังสวมเสื้อผ้าชิ้นเดียวอยู่เลยตอนที่ฝรั่งเศสเข้าไปคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับโดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้สั้นๆว่าชาวสยามอิจฉาเขมรคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าดีนะที่ชาวโลกเก็บหลักฐานเอาไว้จะได้รู้บรรพบุรุษชนชาติของตัวเองว่าเป็นคนป่าคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถ้าพัฒนาดีๆมันก็ดูดีอยู่นะแต่พวกเขมรน่ะรับการละเล่นของบรรพบุรุษของตนเองไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาครับภูมิใจในตัวเองหน่อยสิเขมรคอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้ว่าควรรักษาไว้นะขนบประเพณีที่ไม่เหมือนใครประเทศใดๆในโลกไม่ใช่มาก๊อปปี้ของประเทศคนอื่นเขาคอมเมนต์ท่านต่อมาครับพัฒนาจากมนุษย์ถ้ำสู่มนุษย์ป่าที่เป็นชาวกัมพูชาดั้งเดิมฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอย่าอายในความเป็นตัวเองเพราะนี่นะคือวัฒนธรรมต้นแบบสุดๆที่บางทีนะอาจจะเป็นวัฒนธรรมต้นกำเนิดของมนุษยชาติเลยก็ได้คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับโดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่านี่นะคือชนกลุ่มน้อยของเวียดนามไม่ใช่กัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับนี่นะคือชนเผ่าพวกเขานะอาศัยอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอ้างตัวเองเป็นต้นฉบับทุกสิ่งทุกอย่างพอเห็นคลิปเขมรจริงๆเงียบกริบไหนมีอะไรเหมือนไทยบ้างคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าสภาพของผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกผู้สร้างแล้วก็คิดค้นทุกอย่างคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับพวกคุณน่ะโง่ไม่รู้จักพวกชนกลุ่มน้อยคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับแล้วที่ใส่ชุดไทยนะเพื่ออะไรอยากได้ความเท่าเทียมเหมือนประเทศไทยงั้นหรอแต่บอกให้รู้ไว้นะว่าประเทศไทยนะก็ไม่เคยเลียนแบบใครเหมือนกันคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอาเซียนนะครับเขมรนะควรเคารพบรรพบุรุษแล้วก็ยอมรับวัฒนธรรมของคุณและค้นคว้าเพิ่มเติมจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นประเทศไทยเวียดนามลาวพวกคุณควรจะสามารถพัฒนาวัฒนธรรมของคุณจากวัฒนธรรมที่มีอยู่แล้วก็ทำให้มีเอกลักษณ์และแตกต่างจากประเทศอื่นๆคอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านถัดมาครับนั่นแหละคือต้นฉบับทำให้มันดีขึ้นไม่ดูแย่คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับคนไทยที่น่าสงสารพวกเขานะไม่รู้จักชนพื้นเมืองในกัมพูชาคอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับนี่นะคือชนกลุ่มน้อยที่อยู่ทางตะวันออกของกัมพูชาทุกประเทศนะมีเชื้อชาติถ้ายังไม่รู้อย่าเอาแต่เผยแพร่พวกโง่โดยเฉพาะคนไทยและคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้ก็ยังเป็นชาวกัมพูชานะครับโดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้สั้นๆว่าเสียมนะไม่มีวัฒนธรรมและนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่เราได้หยิบยกมาให้ทุกท่านได้ฟังกันในคลิปวิดีโอนี้หากว่าทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องของเราด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป